สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตัวอย่างตัวละคร Yaoguang กันนะฮะ เป็นนายพลหญิงคนที่สามเอ้ยนายพลหญิงคนที่สองครับจริงหยวนไม่ใช่สาวนะภาษาไทยพร้อม อืม มาดามเหยา
Hey, Fei Xiao, I made it.
โอ้ย พาซิ่ง
Just stepped off the star skiff.
ว่ะ
I'm in Planar Arcadia.
อือหือมาแนว ไหนเดี๋ยวรถคุ้นๆนะ
Relax, mission's going smoothly.
เอาอะ
Everything's going according to plan.
เฮ้ยมียักษ์เขียวด้วย
Wow, these folks make the Yaoqing look tame.
โอ้โห เดิน live stream มาเลย
Excuse me, coming through. <sighs> Honestly, pretty tame.
มา
As expected.
สวยมากตัวนี้ กายภาพอ่ะ เอ้ยผมเพิ่งเห็นว่ากายภาพ
No sweat. Who did that?
ตัวอะไรวะน่ะ
Your face tells a tale. You're in for a beating today.
อืม อย่างวะ
Heaven, earth, thunder, marsh, wind.
<laughs> ตัวมันโคตรมีมเลย
Something this fun. How could I possibly miss that?
เอ้ย สปาร์คซี่
Don't make me laugh. Unfold.
เห็นเขาว่าต้องกดมาเล่นด้วยกัน เอาเพชรที่ไหนกดวะ
The feng shui here's pretty good. Trust me, I've seen it with my own eyes.
ห่วงจุ้ย ดี
This is the perfect spot for eternal rest.
เอาโดน ละ
See? Smooth sailing.
So, how are things over there?
All good.
โอเค เรียบร้อยดีเหรอ ก็คงดีแหละมั้งตัวนี้ไม่รู้จะพูดยังไง
Tame.
นอกจากจะหาเพชรที่ไหนซุ่มวะ
Excuse me, coming through.
มันดูเป็นตัวสำคัญอยู่นะ support ใช่ไหม support
No sweat.
อะไรนะ กายภาพ เอ๊ะ ไม่น่าเกี่ยวกับกายภาพละธาตุเกมนี้หลังๆไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ แล้วนี่อะไรฮะ สวรรค์ปฐพีอัศนีทาราวาลี เอ้ยวายุ
Marsh, wind.
อ่ะ โอ้โห แล้วถ้าต้องเลือกเราจะเลือกใครครับเนี่ยนี่เรากดกดไปเลย แบบเน้นคนสวย คิดเป็นงั้นแหละครับหลุดเลทอยู่ดี <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ วันนี้ไปละไม่มีอะไรเท่าไหร่ก็เหมือนกับ
Smooth sailing.
พี วี นี่แหละ
All good.
อืม